เดี๋ยวก็โทรศัพท์มาแล้วเฮ้ยมึงยิงเข้าไปมึงบุกเข้าไปนะครับไอสัตว์ตัวมันแดกวายอยู่ที่บ้านผมว่าจริงๆนะ ถ้าไอ้เหี้ยฮุนเซนไม่ตายเนี่ยมันไม่จบแล้วครับ นี่มันแก่ขนาดนี้นะ ใส่รองเท้าแตะนะมันยังนั่งบัญชาการรบและทหารเขมรชายแดนเนี่ยเขาไม่ชอบฮุนเซนแล้วครับ เหมือนกับผมเป็นแม่ทัพรบอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็โทรศัพท์มาแล้วเฮ้ยมึงยิงเข้าไปมึงบุกเข้าไปนะครับไอสัตว์ตัวมันแดกวายอยู่ที่บ้าน ถ้าคุณเซนคุณว่าคุณเป็นนักรบจริงรบมาครึ่งชีวิตจริงมึงใส่ชุดเครื่องแบบที่ออกไปบัญชาการแนวหน้าโน่นต้องไปเสี่ยงกระสุนปืนใหญ่ไปเสี่ยงลูกระเบิดไอ้อย่างนั้นผมจะชื่นชมคุณว่าเฮ้ยแจ๋วเว้ยท่านฮุนเซนนี่นักรบเว้ย ไอ้เหี้ยนี่เห่าอยู่ที่บ้าน พูดอยู่ที่บ้าน นะครับและโทรศัพท์ไปหาแม่ทัพคนโน้นแม่ทัพคนนี้ จนแม่ทัพ ยศระดับพลตรี ต้องเสียชีวิตในสนามรบคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าคุณเซนมึงจะเอาเงินที่ได้ไปจากบ่อน ให้แม่ทัพคนนี้กับครอบครัวเขาสัก10 ล้านบาทหรือเปล่าก็ไม่รู้มันแม่ไม่ให้หรอกครับ แล้วตั้งแม่ทัพคนใหม่มา ชื่อพลจัตวาอะไรก็ไม่รู้ แม่ผมก็ไม่อยากดูนะครับอายุ89ไอชิบหาย ถ้าอย่างนี้กูก็จะแพ้มึงสิมึงเอามัมมี่มา เนี่ยเขมรมันเวนอย่างเงี้ย คือผมดูภาพท่านแล้วนะหนึ่งท่านอายุ89กูดูไอ้เหี้ยนี่มันศพฉีดยานี่หว่า มึงเอาศพฉีดยามาบัญชาการรบ เราไม่ได้ไปดูถูกนะครับแต่ว่ากูคิดว่ากูหล่อกว่ามึงก็แล้วกัน ทำไมเขาตั้งคนนี้มาไหม หนึ่งตั้งมาในนาม อาจจะพูดไม่ได้ แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ แต่คนสั่งการให้ยิงจริงๆเนี่ยมันฮุนเซน นะครับสั่งตรงไปที่ผบ.พลผบ.พันผบ.ร้อยได้เลย ทุกคนในเขมรแม่งกลัวฮุนเซนทั้งนั้นครับ และตั้งแกมาได้แกอายุ89แล้วเวรแท้ๆเลย โอ้ยจริงๆเลยคนอายุ89แล้วผมอายุ70เนี่ยแม่เมื่อเช้ารีบลุกมาหน่อยยังปวดหลังยอกหลังเลยนะ และ89นี่ แต่ผมดูแล้ว จริงๆครั้งแรกมองเห็นภาพแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ศพฉีดยาหรือเปล่าวะ โอ้โห หรือไม่มีตัวคนแล้วก็ไม่รู้แต่อย่าไปประมาทนะครับ อย่าไปประมาทเขาอาจจะเป็นทหารเขมรแดงเก่า และเชี่ยวชาญการรบชำนาญในพื้นที่สมรภูมิตรงนี้ก็ได้นะครับมา ไอ้สายลับนี่ต้องจัดการนะครับ ถ้าเกิดสายลับตำรวจต้องไปช่วยทหารหน่อยนะครับ สงสัยใครเป็นสายลับปุ๊บเนี่ยเข้าไปควบคุมตัวก่อนนะครับเข้าไปควบคุมตัวและใช้เครื่องมือเราเนี่ยเครื่องมือของตำรวจที่มีตำรวจปส.มีเครื่องมืออยู่แล้วเอาเครื่องเซราไบต์ไปอยู่แนวชายแดนเลยครับเอาเซราไบต์ดูดข้อมูลนะครับมันอาจจะส่งและลบส่งและลบ มันจะได้ดูดข้อมูลมาและให้ทหารนะครับและให้ฝ่ายทหารถ้ารู้ว่าเป็นสายลับจริงๆก็เงียบๆไว้ส่งไปเฝ้ารากมะม่วงเลย ไม่ต้องดำเนินคดีแล้วครับ ส่งเฝ้ารากมะม่วงเลยถ้าไม่มีสถานที่ก็ส่งมาให้พี่เรวัชที่กาญบุรีก็ได้ เพราะว่าถ้าขึ้นศาลเนี่ย โทษเขาคือประหารชีวิตนะครับในภาวะสงครามและประกาศกฎอัยการศึกอย่างเงี้ยแล้วมาเป็น spy สายลับไปชี้เป้าให้กับฝ่ายศัตรูของเราเนี่ยโทษประหารชีวิตเราก็ one stop service ไปเลย ไอ้จรวดมันที่ผมไปเปรียบเทียบบั้งไฟพญานาคเนี่ย ผมว่าบั้งไฟพญานาคประเทศไทยเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่านะ เพราะเวลา จะพ่นไปเนี่ยฟืดไปเนี่ยนะครับ เขารู้ว่าจะให้ไปตกกลางทุ่งนา นะครับ เขารู้ว่าจะต้องไปตกกลางทุ่งนาไม่ตกเข้าบ้านเรือนประชาชนนี่ประสิทธิภาพไอ้จรวด BM21 ของกัมพูชาของเขมรเนี่ย แม่นพอๆกับบั้งไฟพญานาคใส่ดินปืนเข้าไปแล้วจุดแล้วฟู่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 มา แย่จริงๆเลย นะครับ ตอนนี้ โดยพื้นฐานของประชาชนสองประเทศเนี่ยเขาไม่โกรธกันนะ คนไทยกับคนเขมรนี่เขาไม่โกรธกันนะ เขาดีกันนะครับ เขาดีกันนะครับ แต่มันมาเกิดจากผู้นำของทั้งสองประเทศเนี่ย นะครับไม่ถูกกันนะครับไม่ถูกกันและเอามาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ท่านสังเกตไหมครับ เขมรเปิดแนวรบทั้งหมดเลย แต่ไม่กล้าตรงปอยเปต เพราะตรงนั้นหัวใจฮุนเซนอยู่ตรงนั้น รายได้ กะว่าเดี๋ยวถ้าคุยกันรู้เรื่องเปิดด่านปกติบ่อนเปิดได้ปกติรายได้จากบ่อน 30% เข้าฮุนเซนโดยตรง แก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงอะไรต่างๆอยู่ที่ปอยเปตนะครับ ทหารไทยก็เตรียมไว้ครับตั้งปืนใหญ่เลยครับ ถ้าเขมรตรงจุดนั้นนะ คือเราเนี่ยแม่นสุภาพบุรุษถ้าเขาไม่ยิงมาไม่ยิงกลับครับ ถ้าเขายิงมานะ ปล่อยกระสุนไปสัก50 นัดเนี่ยให้เข้าบ่อนแห่งละนัดแห่งละนัดแห่งละนัดก่อนเลยแล้วบอกว่ากูก็ยิงพลาดแบบมึงยิงให้จรวด BM 21มาเนี่ยแต่ละบ่อนเนี่ยสมมติว่ามันมีตึก30ชั้นเนี่ยถ้าปึ้งเข้าไปชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ โครงสร้างมันจะเสีย มันจะต้องทำการปรับปรุงเป็นปี มึงก็ขาดรายได้เฉพาะบ่อนนั้นเป็นปีนะครับบ่อน ตรงไหนก็ แต่แม่นบ่อนนักการเมืองเราก็อยู่แถวนั้นเยอะนะ ผมไม่กล้ายิงแล้วมั้งนะครับ ไม่รู้ลบกันต้องหลากหลายยุทธวิธีอ่ะเพื่อให้บรรลุจุดหมายหลากหลายยุทธวิธีอ่ะต้องเอามึงให้มึงง่อยเปี้ยเสียขา เดี๋ยวแล้วยกธงขาวก็แล้วกัน ไม่นั้นมันคุยไม่รู้เรื่อง เชิญ ขอบคุณครับแต่ เสื้อรุ่นใหม่ฮะอันนี้เสื้อรุ่นใหม่ เพิ่งมาวันนี้ ครับขอบคุณมากครับ ความสำคัญของเขมรเนี่ยนะครับ สำหรับผมมองแล้วเนี่ย ความสำคัญอยู่ที่ฮุนเซนคนเดียวครับถ้าฮุนเซนไม่จบนี่มันไม่จบแล้วครับ นะครับ บ้านเราเนี่ย มันไม่ใช่จบที่อดีตนายกทักษิณคนเดียวนะทหารยังไม่ยอมนะครับทหารยังไม่ยอมนะครับทหารยังไม่ยอมนะครับแต่เขมรเนี่ยมัน one stop service ที่ฮุนเซนคนเดียวฮุนเซนไปซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาแม่นชี้ช้างบอกว่านกคนเขมรยังต้องบอกว่านกเลย นะครับ มันแบบนั้นมันแบบนั้น แล้วก็เตียบันนะเขากำลังชุลมุนกันอย่างเงี้ย แทนที่จะเข้ายึดอำนาจฮุนเซนก็เสือกไม่ทำนะครับ ตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยมันฉลาดครับเป็นคนแก่ที่มันฉลาดนะไม่ใช่มันโง่นะ มันรู้ว่า จันทบุรีตราดเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของเตียบัน มันสั่งทหารมาเลยครับว่าให้บุก เตียบันแม่งก็โวยวายสิว่าอ้าวพื้นที่กูมึงทำไมมาเสือกมึงจะให้กูแย่ด้วยก็ให้ทหารกูตุยไปเยอะๆด้วยเหรอ นะครับ ไอ้ทหารที่ไปบุกไม่ใช่ทหารเรือที่ เป็นน้องเตียบันหลานเตียบันเป็นผู้จัดการทหารเรือนะครับจะเอาทหารฮุนเซนเนี่ยมาบุกเขตจันทบุรีตราดไอ้เตียบันเขาโวยวายสิ เฮ้ย พื้นที่กูนี่ มึงมาเสือกกับพื้นที่กูทำไม ตรงนั้นเลยยังไม่มีการปะทะเนี่ย ท่านนึกภาพออกไหมครับเหมือนท่านแม่ทัพภาคที่2กับแม่ทัพภาคที่1เนี่ยพื้นที่รับผิดชอบแตกต่างกันนะครับแม่ทัพภาคที่2ก็รับผิดชอบทางอีสานแม่ทัพภาคที่1ก็รับผิดชอบสระแก้วแต่จันทบุรีตราดเนี่ยแม่ทัพเรือเรารับผิดชอบ ของเขมรเนี่ย ของเตียบันมารับผิดชอบ ทางจันทบุรีตราดนะ ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ต้องปราบครับต้องปราบ ให้เด็ดขาดเฉียบขาดนะประเทศไทยนะครับจะเจรจาสงบศึกกันเนี่ยปราบนะครับ ส่วนบ่อนเนี่ยนะครับประเทศไทยคิดจะตั้ง Entertainment Complex อะไรแม่งตั้งไม่ได้หรอกชาวบ้านเขาประท้วง การเมืองก็ขัดขวางกันสมมติตั้งไม่ได้นะ มีทางแก้ครับ หนึ่งกระทรวงมหาดไทยออกใบอนุญาตให้คนเล่นการพนันเลยและเก็บเงินเข้า จะพิจารณาจังหวัดละแห่งก็ได้ นะครับการพนันประเภทหนึ่งเนี่ยท่านก็ออกใบอนุญาตเลย คนแม่งก็ไม่ไปเล่นบ่อนเขมรแล้วครับพม่าไม่ไปเล่นแล้วครับ เช่นกาญจนบุรีนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาให้เปิดบ่อนแห่งหนึ่งนะครับ และเปิดบ่อนอย่างนี้มีความสุขด้วย ฝ่ายปกครองก็ไถเงินได้ฝ่ายตำรวจก็ไถเงินได้ ไอ้คนไปเล่นก็ไม่ต้องขับรถไกลนะครับแล้วก็เก็บเงิน สรรพากรจะไปเก็บเลยก็ได้เอาเงินเข้าไป100,000ก็เก็บ10,000เก็บไม่กี่วันเจ๊งครับ เจ๊ง อันนี้คือค่าบ่อนเขมร อนุญาตได้กระทรวงมหาดไทยอนุญาตได้นะฮะ ระเบียบกฎหมายเราแก้ง่ายนิดเดียว นะครับ กฎหมายคนเขียนแก้ง่ายนิดเดียวนะครับไม่ต้องเปิดคาสิโนแล้วครับ ถ้าเปิดคาสิโนมันเป็นของนายทุนนายทุนไปตั้ง เปิดแมนบ่อน นี่เนี่ยเขาเรียกบ่อนอะไรวะ หนึ่งตำบลน่ะหนึ่งตำบลหนึ่งบ่อนนะถ้าอยากนะ หนึ่งตำบลหนึ่งบ่อนนะ ไม่ต้องทำหาอะไรกันแล้วนะครับหนึ่งตำบลหนึ่งบ่อน และคนไทยเนี่ยมันชอบเล่นการพนันครับมึงพนันกับกูไหมล่ะว่าจะลบกันอีกวันกี่วัน โอ้ยพนันกันฮะ เพราะ ผมนะเมื่อเช้านี้ไอ้รองเท้าผมเป็นคนเท้าใหญ่ไง ใส่รองเท้าก็เบอร์46หาซื้อไม่ค่อยได้ผมก็ไปพิมพ์ใน TikTok อะ ว่ารองเท้าผ้าใบเบอร์ใหญ่ๆนะครับมันก็ขึ้นมา มันมีไอ้น้องหนึ่งโฆษณาขายไอ้รองเท้าผ้าใบเบอร์ใหญ่ๆถึงเบอร์47โอ้มันโชว์นมอย่างเดียวเลยและคนจะไปดูรองเท้าเองเหรออีหนู <laughs> มันโชว์นมใหญ่เบอร์เฮิมมาเลยกูตายแล้วมาเวน ชื่อน้องอะไรก็ไม่รู้นะ แต่มีขายถึงเบอร์47มันอยู่ที่ ตำรวจเข้มงวดกวดขันนะ เมื่อก่อนคนซื้อหวยเนี่ยสมัยผมยังรับราชการอยู่เนี่ย นะครับ เราก็ ถ้าใครซื้อหวยเนี่ยมีโพยเนี่ย2 คูณ 2 บาทเนี่ยถูกจับดำเนินคดีนะครับศาลปรับ400 บาท พอเจอตำรวจนี่ถึงก็กินโพยกันเลยนะครับ พอเจอตำรวจปุ๊บเนี่ยเอาโพยใส่ปากกินเลยครับมาเนี่ยบีบปากก็ยังล้วงออกมาไม่ได้เลยนะ บีบปากยังล้วงออกมาไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้สบายครับแม่ แทงกันโทรศัพท์แล้วนะแทงกันทางโทรศัพท์แล้ว นะครับ หวยไทยไม่ทันใจครับ15 วันออกทีไปแทงหวยลาวกันแล้ว นะครับไปแทงหวยลาวกันแล้ว ซื้อทางออนไลน์จริงซื้อทางโทรศัพท์จริงๆซื้อทางไลน์ครับหวยเนี่ยนะซื้อทางไลน์ตำรวจจะจับเนี่ยต้องดูทางโทรศัพท์ด้วยนะครับของ